มาดูข้อที่สี่กันค่ะ ตาม step ของการทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จของการบวกลบเศษส่วนพหุนาม step แรกเราก็คือทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมคะ รวมตัวเศษ แยกถ้าแยกได้ แล้วก็ตัดถ้าตัดได้นะ งั้นเราเรามาดูข้อที่สี่ของเรากันค่ะ จะเห็นได้ว่าสังเกตว่ามันมีดีกรีอะไรคะเนี่ย
ดีกรีสอง
ดีกรีสองค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะสุ่มสี่สุ่มห้าคูณเลยไม่ได้ เพราะว่าน้องอาจจะมีตัวที่ซ้ำกันกับเพื่อนข้างหลังอยู่นะคะ เราจากการลองแยกเช็คน้องก่อน ก้อนหน้านี่แยกได้เป็นอะไรกับอะไรคะ
ลบสามกับลบสองค่ะ
เออ x ลบสามกับ x ลบสอง ก้อนหลังแยกได้เป็น
บวกสองกับลบสองค่ะ
อือฮึ จะสังเกตว่าก้อนหน้ากับก้อนหลังเขามีอะไรที่ซ้ำกันคะ
มี x ลบสองค่ะ
เอ็กซ์ลบสองค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องมานั่งคูณ x ลบสองเข้าไปให้เพิ่มอีกไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องแล้วนะคะ นั่นเท่ากับว่าถ้าเขามี x ลบสองเหมือนกันแล้วก้อนหน้าเนี่ยขาดแค่อะไรถึงจะมีเหมือนก้อนหลัง
เอ็กซ์บวกสองค่ะ
ขาดแค่ x บวกสอง
X บวกสอง
x บวกสอง
ค่ะ
ถ้าคูณก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนถูกไหมคะ และก้อนหลังต้องคูณกับอะไรคะ
ก้อนหลังต้องคูณกับ x
X ลบสาม
เอ็กซ์ลบสอง
ลบสามค่ะ
x ลบสามคือสิ่งที่ขาดจากข้างหน้านะคะ อ่า จัดการเลย มันก็จะได้ ครูขอเขียนข้างบนนี้หน่อยนะ เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอนะคะ มันจะได้เท่ากับอันแรกก็คือ x กำลังสองลบห้าคูณกับ x บวกสอง เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง สีมัน สีมันไม่นั้นเนาะ สีไปตั้งเรียน จุ๊บ เนี่ยค่ะ ข้อนี้นะ เท่ากับ โอเค เขาใช้เครื่องหมายลบระวังดีๆนะคะ สี่คูณ x ลบสาม ในเมื่อส่วนมันเท่ากันแล้ว หนูเขียนส่วนใหม่ที่เท่ากัน แค่อันเดียวได้เลย ชุบ จัดการรวมตัวเศษเป็น step ถัดไปนะคะ step ถัดไปรวมตัวเศษก็จัดการคูณค่ะ x กำลังสองลบห้าคูณกับ x บวกสอง ได้เป็นอะไรคะ
สองเอ็กซ์กำลังสอง
เวลาคูณ เวลา เวลาคูณกันแสดงว่าเจอกันให้ครบเนาะ x คูณกับ x ได้เป็น x กำลังอะไรคะ
x กำลัง
เอ็กซ์กำลังสองค่ะ
เออ x เออพูดอีก x คูณกับ x กำลังสอง
เป็น x กำลังสาม
x กำลังสาม
เอ็กซ์กำลังสามค่ะ
x กำลังสามนะคะ ต่อไป อ่า สองเจอกับ x กำลังสอง
สองเอ็กซ์กำลังสองค่ะ
สอง x กำลังสองค่ะ
อ่า บวก สอง x กำลังสอง ลบห้าเจอกับ x
ลบห้า x
ลบห้าเอ็กซ์ค่ะ
อือฮึ ต่อไปอีกอันหนึ่ง หนูคิดว่าครูจะต้องเอาอะไรคูณกับอะไร
เอา x กำลังสองคูณกับสอง
เอ็กซ์กำลังสองคูณกับ x เอ้ยคูณกับสองค่ะ
x กำลังสองคูณกับสองก็นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
คูณกับ x ค่ะนะ
คูณกับ x ก็นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
เจอแล้ว
ลบห้า
ลบห้ากับบวกสอง
คูณกับบวก
เออ ลบห้าคูณกับบวกสองได้เท่าไหร่คะ
ลบห้า
เฮ้ย ลบห้าคูณบวกสอง
ลบสิบค่ะ
อ๋อ
ลบสิบนะคะ เออ อันนี้ก็คือเจอกันครบ สองพจน์คูณสองพจน์จะได้สี่พจน์นะคะ อย่าขาดอย่าเกินจากนี้นะ เอาสี่ เอ อ่า สี่คูณกับ x ลบสามค่ะ ก็เป็น สี่ x ลบเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
ลบสิบสอง หนูจัดการกระจาย จริงๆครูก๊อปตั้งแต่อันนี้ได้เลยนะเนี่ย ชุบ หนูจัดการแตกวงเล็บออกนะคะ เอาวงเล็บออกนั่นแสดงว่าหนูต้องกระจายลบเข้าไปในวงเล็บหลังนะคะ จะกลายเป็นลบ สี่ x ลบหรือว่าบวกสิบสองค่ะ
บวกสิบสองค่ะ
บวกสิบสอง รวมให้ครูหน่อย สุดท้ายท้ายสุดแล้วมันเป็นเท่าไหร่คะ
x กำลังสาม
อือฮึ บวก
บวกสอง x กำลังสอง
สอง x กำลังสอง บวก เออลบ
บวก ลบเก้า x ค่ะ
อือฮึ แล้วก็บวก
บวกสองค่ะ
โอเค ทีนี้ครูบอกแล้วว่าแยกถ้าแยกได้ แต่บังเอิญว่าข้อบนข้างบน ข้างบนของเศษส่วนเนี่ยมันเป็นดีกรีอะไรคะ
ดีกรีสามค่ะ
สาม
แสดงว่าจะลองแยกดีกรีสามนี่ต้องไปใช้การอะไรนะ
หารสังเคราะห์
ตั้งทดเอานักเรียนไม่ต้องตั้งแบบจริงจัง ตั้งทดนะ ใส่ดีกรีค่ะ เลขแรกใส่เลขหนึ่งเนาะ ต่อไปใส่เลข
ใส่เลขสองค่ะ
สองค่ะ
ลบเก้า
แล้วก็
ลบเก้าแล้วก็
แล้วก็สอง
แล้วก็สอง
สองค่ะ
ตัวที่ครูใช้ได้เนี่ย ก็คือตัวประกอบของเลขอะไรคะ
ตัวประกอบของเลขสองค่ะ
อ่ะ ครูลองใช้เลขอะไรดี
ใช้เลขหนึ่งค่ะ
ลบหนึ่งค่ะ
อ่ะ ลบหนึ่งนะ ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งได้ลบหนึ่ง สองบวกลบหนึ่งได้ ได้หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งได้หนึ่ง อันนี้ได้ลบแปดคูณกันได้แปดไม่ได้ละ เลขอะไรดี สองไหม
ค่ะ
สองคูณหนึ่งได้สอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด
สี่
เก้า ลบเก้าบวกแปดได้อะไรคะ
เหลือลบ
ลบหนึ่งค่ะ
ลบหนึ่ง
สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง ตัวนี้ใช้ได้ไหมคะ
ได้ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้นะคะ แสดงว่าสิ่งที่แยกมาใหม่ได้ตัวนี้จะเป็น x ลบหรือ x บวกสองคะ
x ลบสองค่ะ
x ลบสองค่ะ
คูณกับ x กำลังสองบวกกี่ x คะ
บวกสี่ x ค่ะ
บวกสี่เอ็ก
บวกสี่ x
แล้วก็
ซ์ลบ
ลบ
ลบหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง ตัวนี้นี่ไปต่อได้ไหมเนี่ย
ไปต่อ
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้ว แยกแบบ แยกแบบวงเล็บปกติไม่ได้ แต่ใส่สูตรได้นะคะ ต้องบอกงี้ แต่ด้วยความที่ เฮ้ย เขาไม่ได้ต้องการให้เราหา x เนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปใส่สูตร เรารู้แล้วแหละว่าแยกยังไงก็ไม่สวยงาม ก็ไม่ต้องแยกเขานะคะ ติดเขาไว้อย่างนี้ ดังนั้นเราก็จะได้สิ่งนี้มาค่ะ เราก๊อปข้างบนมา ก็จะเป็น x ลบสองคูณกับ x กำลังสองบวก สี่ x ลบหนึ่ง ตัวนี้ถ้าแยกจะแยกได้ตามสูตรนะคะ แต่ด้วยความที่มันตัดกับข้างล่างไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ต้องแยกนะคะ ชึบชึบชึบ อะไรตัดได้เนี่ย
x ลบสอง
เอ็กซ์
x ลบสองค่ะ
ลบสองค่ะ
เออ ทำมาตั้งหลายข้อ ข้อนี้ลองแยกแล้วตัดได้พอดีนะคะ ดังนั้นเนี่ย สุดท้ายมันก็จะตอบแค่
x กำลังสองบวกสี่ x ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบสามแล้วก็ x บวกสองค่ะ
อือหือ เมื่ออะไรด้วย ต้องระวังตรงนี้
เมื่อ
x ไม่เท่ากับอะไร
x ไม่เท่ากับสองค่ะ
อือหือ ตัดตัวไหนไปต้องเขียนด้วย โอเคไหมคะ อันนี้คือหน้าตาของข้อที่ ที่สี่เนาะ ประมาณนี้ โอเค